สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ผมสิพามากินข้าวปุ้นซาวนะครับ ข้าวปุ้นซาวนะ เมืองนครพนมครับผม ทำกันแบบสดๆ บีบกันแบบสดๆ นะครับ สดฮ้อนๆ จวดจ้าว แซ่บคักอีหลีครับ สุดยอดอีหลีครับ แต่เอาจริงๆ แล้วนะครับ ของแบบนี้ ของกินแบบนี้ ผมบ่ค่อยถนัดปานใดครับ กินบ่ได้ครับ เหม็นปลาแดก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ดอกแบบนี้ โอ้ย เบิ่งนะครับ เบิ่งผมนะครับ เบิ่งเทิงเอาผักเอาหยังมาลวกผัก ลวกถั่วงอก ลวกผักบุ้ง มากินเป็นกับ เอาปรุงเข้าไปครับ ใส่น้ำตาล พริกป่น พริกผงเข้าไป ใส่เข้าไปหลายๆ ครับ แซ่บ มาถึงมาฮอดปานนี้แล้ว บ่กินบ่ได้ละครับ บัดทีนี้ พุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นกินนะ เฮ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีเด้พุ้นน่ะ ผักน่ะ พันเข้าไป ม้วนเข้าไปครับ กินเข้าไป กัดเข้าไปครับ กินหลายๆ คนน่ะ สุดเท่านั้น
อันนี้
ของไอ้ลุงของไผ
ของข้อยสอง ของอีเนียนหนึ่ง
นี่นะ อยู่ทางหลังนี่นะ
ของไอ้เทียนอันนึง แม่นเนาะ
กินทางใด
ขอบคุณครับ
นั่งผู้ไปนั่งผู้อ้อยตัวโต๊ะ
เด็กพักเลย
นี่ของผม
อิ่มอยู่บ่คือ หมดแล้วฮะ น้ำกับบ่เหลือแล้ววะ
มันขายจริงบ่ มันบ่อิ่มได้จริง
เอาอีกบ่
และกินบาทหลาย
กินเยอะๆ
อันนี้เนาะ ความเราอีก
ทรงผมเจ้าก็เห็นแล้วก็จะเห็นคุณวับปานนี่
เอาผักคุยหน่อยแม่
นี่ครับ ที่มาของคำว่าเด็กบ้านนอก การกินเขาสิใส่ซ้อนใส่ส้อมครับ แต่เด็กบ้านนอกคือผมใส่มือครับ เบิ่งๆ แล้ว โอ้ย บ้านนอกกับบ้านนอกคักบ้านนอกแน่โพด หน้าตาก็โลโลยถ้วย ซ้ำบ่หนำบ้านนอกอีกต่างหาก มาเด้อครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าถือว่าผมเอิ้น ซดคำใหญ่ๆ ใส่ม้วนผักเข้าไปนี่ นี่ผักบุ้งลวกครับ ใส่เข้าไปคำใหญ่ๆ นี่ นี่ ยำมันนี่นี่ ตักข้าวปุ้นเข้าไป มือซาว มือจับ ส่วนเข้าไป ใส่ซ้อน ซดกินซั่นตั๊วล่ะ แซ่บสะละลา เอาละครับ บัดทีนี้ ช้าบ่ได้ครับ เดินเครื่อง ทำเครื่อง เดินเครื่องเต็มสตรีมครับ เริ่มกินแล้วครับ สิบ่เว้าแล้วครับ กินอย่างเดียวบัดทีนี้
ไม่ได้กินกับอะไร
เจ้าถามสิ สีเขียว
สีเขียวสองเลย
สีเขียว
กินสดๆมันละแซ่บ
ครึ่งชั่วโมงเลยแล้ว
ดำนานี่มันเลยเล่าเสร็จ เที่ยว ดำนาก็บ่มีคน อันนี้ไปหาหน่อไม้ไปย่างเล่นซื่อๆ จะมีคน
เออ คันแม่นหาอีหลีก็บ่มีคนไปนำ
เพื่อไลฟ์สดแล้วเลยยันโทรศัพท์เลยยันได้ซื้อใหม่
เจอกันสมัคร เผื่อไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวมุ่นบ่
โอ้ย ลูกผมเล่นคักกว่านี้ เล่นเห็นบ่ถืกใจปลา ปลาพาตี
เขตนครนี่บ่ เฟซเนาะ
นี่นครพนมมาสิ ขับรถข้ามห้วยไปเป็นสกลนครบ่ ห้วยตรงใดตรงนั้น ตรงที่เขาข้ามมา ตรงนั้นบ่ ข้ามไปปุ๊บขึ้นสกลนครเลย
ผู้บ่าวอีกิ้ง
เอาอีแบงพอดีแบง
กิ้งใด
กิ้งโยกุ ก๊อต ก๊อตเกย
น้องอีเกย
โอ้ ที่เจ้ามาจอดรถเฮือนข้อยหั่น
ที่กันว่าอันก๊อตมาอยู่นำโตเด้อ ถ้ารถคือบ่ก๊อตมารถผัวมัน
เออ แล้วสิลงอีแม่ตัด
เห็นได้ไฟฟ้าพายกระเป๋าเนาะ อันดาเนาะ
เป็นคือว่า
มัน
มันสม
เก่าเนาะ เสื้อใส่ห้าเสื้ออะไรเงี้ยคือเก่า
สีเหลืองบ่
ย่างกันสีเขียว
กันม่วนใส่หันไปหน่อย ใจอยู่แล้วทุกคน มากินปะ
คือหยังกระเทียมโทน
เอากระโหลกมาให้เจ้ากินก่อน เอากินมาล้างเจ้าก่อนก่อน
จบเลยบัดนี้ ตำบักต้องบ่ได้กิน
คือเก่า ไปเมื่อคุณตำเก่าเลย
ใครอยู่ทีมงานมากินไปแล้ว ข้าวท็อป
กินอีกคือเก่า
กินอีกคือเก่า
หน่อไม้อยู่ในซาเล้ง
เจ้าได้บักต้องมาเลย
เงินหนึ่งแล้วค่ะ รู้ตึก สามต้องพันบ่
แม่
มือใส่หมด ดีกินบ่ได้เป็น
เออ อะไรคือเนาะ
บอกได้คำเดียวครับว่าแซ่บแฮงแซ่บคัก แบบเต็มคาราเบลเลย
พวกนี้ยังบ่พอใจอยู่
ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับ